สวัสดีครับวันนี้ก็มาชมนะครับ รถไถนาน้อยนะครับนี่ครับดินแก่นเลยครับ ไถนานะครับ ดินแก่นๆเลยครับ นะผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ สิบเจ็ดไร่นะครับ ใช้เวลากี่วันนะครับ ใช้น้ำมันกี่ลิตร ความลึกก็ประมาณสิบเซนนะครับ ตัวนี้ดินมัน แก่นๆเลยครับดูครับ นี่ครับดินมันก็ชุ่มๆอยู่ครับ ชุ่มแต่ว่ามันยังแข็งอยู่นะเนี่ย เป็นก้อนอยู่ ควันขโมงเลยครับ <laughs> ควันกรุ๊บเลยครับ มาดูครับ แข็งนะครับเนี่ยแข็ง ดินก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ อ่าผมจะอธิบายนะครับ นี่ครับนาสิบเจ็ดไร่นะครับ ใช้เวลาไถนะครับสี่วันนะครับ ไถสองคนนะครับเปลี่ยนกัน นี่ครับสี่วันนะครับนี่ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแน่นอนครับวันนี้วันที่สี่นะครับ สี่วันนะครับ ดูรถก็ขี่เร็วไม่ได้นะครับดินมันแข็งครับ สี่วันใช้น้ำมันก็วันละห้าลิตรนะครับ ไล่เป็นเงินก็ ถ้าไล่เป็นเงินก็มันก็ อยู่ที่สี่ห้าร้อยครับ แล้วแต่ราคาน้ำมันด้วยครับ ถ้าน้ำมันทุกวันนี้ก็ประมาณ สี่ร้อยครับน้ำมันลิตรละสิบเจ็ดบาท บี ยี่สิบครับ ถ้าเป็นดีเซลก็ลิตรละยี่สิบก็ ประมาณเท่าเท่าเท่ากันนั่นแหละครับไม่ไม่ต่างกันมากนะครับ ก็ประมาณสี่ห้าร้อยนะครับ ถ้าเป็นดีเซลก็ประมาณสี่ห้าร้อย ก็สรุปนะครับวันหนึ่งก็ไถได้ประมาณ สี่สี่สิบหก สี่ไร่กับหนึ่งงานนะครับ วันหนึ่งไถได้สี่ไร่กับหนึ่งงานนะครับ ไถสองคนนะครับคนเดียวก็ ลดลงมาหน่อยนะครับเพราะมันเหนื่อยต้องพักด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับ ก็ช่วยกด ไลค์กด ซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับชมคลิป หน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ